เก็บมะเขือจ้า โอ้ ต้องใช้มีดแล้วมั้ง ใช้มีดตัดแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย ลูกใหญ่ๆ ตะกร้ามาใส่ เนี่ย เยอะมากนี่ โอ้โห อันนี้ไว้ก่อน มาเก็บมะเขือกัน มะเขือชุดที่ 8 ได้ประมาณนี้ ลูกเขาก็จะเบาลงแล้วเนาะ เพราะว่ามันชุดที่ 8 แล้วเนี่ย แต่ต้นเขาก็ยังสวยอยู่ ต้นยังสวยอยู่เลยนี่ แต่ลูกก็ออกเรื่อยๆ แหละ เก็บแล้ว แต่ว่าอันนี้ลูกเล็กเรายังไม่เก็บเนาะ เนี่ยก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าก็ได้น้อยกว่าทุกครั้งที่เก็บเนาะ ครั้งที่ 8 จ้า นี่ มะเขือสวนหย่อมเล็กๆ ที่ปลูกกินเอง แล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องได้ด้วยจ้า มะเขือเรา โอ้ น่าภูมิใจเนาะ เนี่ย ทำได้ภูมิใจนะคะ นี่ มะเขือจ้า